คอมเมนต์มาแล้ว บอกว่าให้ลองเปลี่ยนหัวเทียน มันจะสตาร์ทติดง่ายขึ้น มั้งนะเขาบอกเราเปลี่ยนหัวเทียนดู มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเราเปลี่ยนหัวเทียนจะสตาร์ทติดง่ายไหมจากคลิปที่แล้วแม่งสตาร์ทแทบไม่ติด อันนี้จริงๆหัวเทียนเนี่ยมันก็เป็นหัวเทียนใหม่นะจากที่ดูๆนะ นี่ได้มาผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เนี่ยดูมันก็ยังใหม่นะ BP7 HS เบอร์เดียวกัน มันสภาพมันก็แทบจะใหม่เลยนะ เห็นไหม เนี่ย มา เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอันนี้แล้วมาดูกัน นี่แกะข้างในอยู่ มา จนน้ำมันท่วมแล้วยังไม่ติดเลย สรุปเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ก็ยังสตาร์ทติดยาก ตอนนี้ไม่ติดด้วย